ในสนามฟุตบอลควรจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยุติธรรม แต่ความเป็นจริงมันเต็มไปด้วยความดราม่า การเมือง และเกมนอกสนาม จากแมตช์ที่แฟนบอลคลุ้มคลั่งจนปาพลุลงสนาม จากทีมที่ถูกห้ามแข่งเพราะอุดมการณ์ทางการเมือง จากใบแดงปริศนาไปจนถึงข้อกล่าวหาบอลล็อกผลที่ทำให้ทีมใหญ่ต้องตกรอบ ยูโรอาจจะเป็นความฝันของนักเตะทั่วยุโรป แต่บางครั้งมันกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ทั้งโลกฟุตบอลไม่มีวันลืม วันนี้ผมจะพาคุณย้อนรอยกลับไปดู สิบ เหตุการณ์ที่อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโร เรื่องที่แฟนบอลบางคนอยากจะลืม แต่โลกออนไลน์ไม่มีวันลืมเด็ดขาด อันดับที่ สิบ แฮนด์บอลของโปรตุเกส ยูโรปี สองพัน ในรอบรองชนะเลิศยูโรปี สองพัน ผู้ตัดสินกินเทอร์เบนโกกลายเป็นศัตรูของแฟนบอลโปรตุเกสทั่วประเทศ หลังตัดสินให้ฝรั่งเศสได้จุดโทษก่อนหมดเวลาเพียง สาม นาที ต้นเหตุของดราม่าเกิดจากจังหวะที่อาเบลซาเวียกองหลังของโปรตุเกสยกมือขึ้นมาบล็อกลูกยิงที่กำลังเข้าไปตรงตาข่าย หลายคนมองว่ามันกลายเป็นลูกเตะมุมเท่านั้น แต่ผู้ตัดสินกลับตัดสินให้เป็นจุดโทษในทันที ซีนาดีนซีดานไม่พลาดซัดจุดโทษเข้าไปอย่างเฉียบขาด ส่งให้ฝรั่งเศสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และทิ้งบาดแผลไว้ในใจแฟนบอลโปรตุเกสที่ยังคงบ่นเรื่องกรรมการมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ เก้า เซอร์เบียปะทะแอลเบเนีย ถูกยกเลิกกลางคันคัดเลือกยูโรปี สองพันสิบหก นี่คือสิ่งที่แฟนบอลไม่อยากเห็น ระหว่างเกมคัดเลือกยูโรปี สองพันสิบหก สองประเทศที่มีประวัติความขัดแย้งยาวนานและรุนแรง เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อมีธงแอลเบเนีย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง ถูกบินผ่านสนามโดยโดรน เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้บรรยากาศในสนามตึงเครียดอยู่แล้ว กลับร้อนระอุขึ้นมาทันที ฝูงชนในสนามบางส่วนส่งเสียงเชียร์ บางส่วนก็ส่งเสียงโห่ใส่ธงนั้น จุดแตกหักมันเกิดขึ้นจากผู้เล่นเซอร์เบียพยายามดึงธงลงมาและฉีกมันออกกลางสนาม กลายเป็นชนวนของการวิวาทะครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างทั้งสองผู้เล่น สุดท้ายเกมนี้ถูกยกเลิกกลางคัน และนั่นไม่ใช่เรื่องของโดรนเท่านั้น เพราะก่อนหน้านั้นแฟนบอลเซอร์เบียยังตะโกนขู่ฆ่าทีมตรงข้ามอย่างโจ่งแจ้ง ยูฟ่าจึงมีมติให้แอลเบเนียชนะ สามศูนย์ สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะหนึ่งในแมตช์ยูโรที่วุ่นวายและอื้อฉาวที่สุดตลอดกาล อันดับที่ แปด แบนเนอร์โชว์กางเกงในในยูโรปี สองพันสิบ สิบสอง เมื่อเทียบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เรื่องนี้อาจจะดูเบากว่าเล็กน้อย แต่ก็เป็นเวอร์ชัดเจนอยู่ที่ขอบกางเกงใน แพดดี้พาวเวอร์ คือบริษัทรับพนันชื่อดังจากประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากยูฟ่าให้โฆษณาในทัวร์นาเมนต์นี้ ผลก็คือว่านิโคลัสเบนเนอร์โดนปรับ หนึ่งแสน ยูโร ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ พร้อมโดนแบนอีกหนึ่งนัด แต่เรื่องที่ช็อกยิ่งกว่านั้นคือ แพดดี้พาวเวอร์ได้จ่ายเงินให้เขา สองแสน ยูโรสำหรับโชว์ครั้งนั้น และยังออกค่าปรับให้ครบอีกต่างหาก พูดง่ายๆก็คือว่ายิงประตูได้แถมยังได้เงินสองเด้งแบบเนียนๆ อันดับที่เจ็ด บาโลเตลลี่ถูกเหยียดผิวยูโรปี สองพันสิบสอง พูดถึงยูโรปี สองพันสิบสอง อีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายและจริงจังยิ่งกว่ากางเกงในของนิโคลัสเบนเนอร์หลายเท่า ในการแข่งขันระหว่างอิตาลีปะทะโครเอเชีย กองหน้าทีมชาติอิตาเลียน มาริโอ บาโลเตลลี่ ซึ่งเป็นนักเตะผิวดำ ต้องเผชิญหน้ากับเสียงเหยียดผิวจากแฟนบอลโครเอเชียอย่างรุนแรง มีแม้แต่แฟนบอลคนหนึ่งขว้างกล้วยลงมาในสนาม การกระทำนี้มีนัยยะเหยียดเชื้อชาติอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ชวนช็อกยิ่งกว่านั้นคือ ยูโรปรับโครเอเชียเป็นเงินน้อยกว่าที่นิโคลัสเบนเนอร์โชว์กางเกงในเสียอีก แม้เหตุการณ์นี้จะถูกประณามไปทั่วโลก แต่เรื่องการเหยียดผิวในวงการฟุตบอลยุโรปก็ยังคงเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่หมดไป อันดับที่หก อิตาลีชนะด้วยการโยนเหรียญยูโรปี หนึ่งเก้าหกแปด ย้อนกลับไปในยูโรปี หนึ่งเก้าหกแปด เกมรอบรองชนะเลิศระหว่างอิตาลีปะทะสหภาพโซเวียต การดวลที่สูสีและตึงเครียดสุดๆ ทั้งสองทีมชาติสู้กันจนวินาทีสุดท้าย แต่ก็ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แล้วในยุคนั้นพวกเขาใช้วิธีไหนในการตัดสินผู้ชนะในเกมที่สำคัญขนาดนี้ คำตอบก็คือว่าโยนเหรียญยังไงล่ะครับ ในยุคนั้นการยิงจุดโทษยังไม่ใช่มาตรฐานในการตัดสินเกมที่เสมอกัน ทีมจึงต้องเสี่ยงดวงกันแบบจริงๆ กัปตันของทีมชาติอิตาลีเป็นคนโยนเหรียญ และใช่ครับ เขาเลือกถูกฝั่ง อิตาลีจึงผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และต่อมาก็เอาชนะยูโกสลาเวีย คว้าแชมป์ยูโรสมัยแรกไปครอง แต่ชัยชนะจากการโยนเหรียญในครั้งนั้น ก็กลับถูกมองว่าเป็นความน่าละอายของวงการกีฬา และจนถึงวันนี้หลายคนก็มองว่ามันไม่แฟร์เอาซะเลย อันดับที่ ห้า ท่าฉลองสุดหยาบคายของโรนัลด์ คูมัน ยูโรปี หนึ่งเก้าแปดแปด เวลาชนะควรแสดงท่าดีใจอย่างให้เกียรติคู่แข่ง นั่นคือสิ่งที่นักกีฬาทั่วโลกควรจำให้ขึ้นใจ แต่นั่นดูเหมือนจะไม่ใช่กรณีของโรนัลด์ คูมัน อดีตกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และอดีตเฮดโค้ชของบาร์เซโลนา ในยูโรปี หนึ่งเก้าแปดแปด คูมันมีบทบาทสำคัญในการพาเนเธอร์แลนด์เอาชนะคู่แค้นตลอดกาลอย่างเยอรมนีในรอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง หลังจากตามหลังอยู่ในช่วงแรก ทุกอย่างดูเหมือนจะดีจนกระทั่งเกมจบ คูมันแลกเสื้อกับนักเตะเยอรมันตามธรรมเนียม แล้วจู่ๆเขาก็เอาเสื้อตัวนั้นขึ้นมาเช็ดก้นต่อหน้ากล้อง ใช่ครับ กล้องถ่ายทอดสดจับภาพไว้ได้ชัดเจน และมันทำให้ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองชาติเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งทันที การกระทำของเขาทำให้โรนัลด์ คูมันกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของแฟนบอลเยอรมนีในช่วงนั้น และเป็นการฉลองชัยชนะที่น่าอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโร อันดับที่สี่ อังกฤษปะทะยูโกสลาเวีย ยูโรปี หนึ่งเก้าหกแปด นี่คือแมตช์ที่ดุเดือดและอื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโร เพียง สาม นาทีของเกมก็เริ่มเดือดขึ้นมาทันที เมื่อผู้เล่นของยูโกสลาเวียพุ่งเข้าเสียบอลันบอลกองกลางทีมชาติอังกฤษจนได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า อาการบาดเจ็บของบอลรุนแรงถึงขั้นที่เขาไม่กล้าถอดรองเท้า เพราะกลัวว่าจะบวมและใส่กลับไม่ได้ และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเกมที่เต็มไปด้วยการปะทะอย่างรุนแรงทั้งสองฝั่ง อังกฤษพยายามจะเอาคืนเมื่ออาลันมัมเบอรี่กองกลางอีกคนของพวกเขาเตะใส่ผู้เล่นของยูโกสลาเวียคนนั้นแบบตรงๆ จนกลายเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกไล่ออกในเกมนานาชาติ สุดท้ายอังกฤษก็พ่ายแพ้ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และแมตช์นี้ก็ถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่โหดที่สุดในทัวร์นาเมนต์ยูโร อันดับที่สาม ฮูลิแกนรัสเซียปะทะอังกฤษ ยูโรปี สองพันสิบหก ฟุตบอลอาจถูกเรียกว่าเป็นเกมที่งดงาม แต่ในยูโรปี สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศส มันกลับกลายเป็นด้านมืดที่น่ากลัวที่สุด ในรอบแบ่งกลุ่มเกมระหว่างรัสเซียและอังกฤษจบลงด้วยผลเสมอ แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากเสียงนกหวีดนั้นกลับเลวร้ายยิ่งกว่าบนสนาม กลุ่มแฟนบอลรัสเซียจำนวนหนึ่งบุกเข้าโจมตีแฟนบอลของอังกฤษอย่างรุนแรง เกิดเหตุบาดเจ็บจำนวนมาก และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นโคม่าสองราย อัยการฝรั่งเศสเปิดเผยในภายหลังว่าแฟนบอลรัสเซียราว หนึ่งร้อยห้าสิบ คนได้มีการเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อก่อเหตุความรุนแรงในครั้งนี้ โดยเฉพาะ เหตุการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น มีการปะทะรอบสองในวันเดียวกัน จนเกิดเหตุจับกุม สามสิบหก ราย และบาดเจ็บอีก สิบหก คน ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล แม้รัสเซียจะถูกตำหนิอย่างหนัก แต่แฟนบอลอังกฤษเองก็มีประวัติเสียไม่น้อยหน้า โดยเฉพาะยูโรปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่เคยปะทะกับตำรวจเบลเยียมหลังจากเกมเช่นกัน เมื่อฮูลิแกนลงสนาม ความสวยงามของฟุตบอลก็อาจจะกลายเป็นฝันร้ายในพริบตา อันดับที่สอง สเปนถูกแบนไม่ให้แข่งกับสหภาพโซเวียต ยูโรปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในยูโรปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ทีมชาติสเปนชุดนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์ หลายคนเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สูงมาก แต่แล้วการเมืองของเขาก็เข้ามาแทรกแซง ในขณะนั้นสเปนอยู่ใต้การปกครองของนายพลฟรานซิสโก ฟรังโก เผด็จการตัวพ่อที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างสุดโต่ง เมื่อผลจับฉลากออกมา สเปนต้องพบกับสหภาพโซเวียตในรอบรองชนะเลิศ ฟรังโกกลับสั่งทีมชาติของตัวเองห้ามเดินทางไปแข่งขันทันที เขากลัวว่าหากพ่ายแพ้ต่อประเทศคอมมิวนิสต์จะทำให้ทั้งโลกมองว่าสเปนอ่อนแอกว่า จึงตัดสินใจให้ทีมถอนตัวและยอมแพ้โดยไม่มีการลงเล่น อย่างไรก็ตามแฟนบอลสเปนก็ได้หัวเราะทีหลัง เพราะว่าอีกสี่ปีต่อมาในยูโรปี หนึ่งเก้าหกสี่ ทีมชาติสเปนเอาคืนได้สำเร็จด้วยการเอาชนะสหภาพโซเวียตในรอบชิง และคว้าแชมป์ยูโรครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ ข้อกล่าวหาบอลล็อกผล เดนมาร์กปะทะสวีเดน ยูโรปี สองพันสี่ ที่ประเทศโปรตุเกส ทีมชาติอิตาลีต้องการปาฏิหาริย์เพื่อผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของตัวเอง ก่อนลงสนามนัดสุดท้าย อิตาลีต้องชนะบัลแกเรียให้ได้ แล้วลุ้นให้อีกคู่ระหว่างเดนมาร์กกับสวีเดนไม่เสมอกันที่สกอร์ สองประตูต่อสอง หรือสูงกว่านั้น เพราะหากถ้าเสมอกันแบบนั้น สองทีมจากสแกนดิเนเวียจะจับมือกันเข้ารอบ และอิตาลีจะตกรอบในทันที และแล้ว อิตาลีก็ทำหน้าที่ของตัวเองสำเร็จด้วยการชนะบัลแกเรีย สองต่อหนึ่ง แต่คู่ที่ทุกคนจับตามองจบลงด้วยผลที่แฟนบอลอิตาลีแทบคลั่ง เดนมาร์กเสมอสวีเดน สองประตูต่อสอง เป๊ะทุกเงื่อนไขแบบไม่น่าเชื่อ อิตาลีตกรอบในทันที และสิ่งที่ตามมาคือเสียงวิจารณ์ในวงการ แฟนบอลและนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าทั้งสองทีมจับมือกันล็อกผลเพื่อให้เข้ารอบพร้อมกัน แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เคยมีหลักฐานยืนยันว่ามีการล็อกผลจริงๆ แต่มันกลายเป็นหนึ่งในเกมที่อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโร และเป็นอีกครั้งที่แฟนบอลอิตาลีต้องรู้สึกว่าโชคชะตาไม่เคยเข้าข้างพวกเขาเลย และนี่ก็คือ สิบ เหตุการณ์สุดอื้อฉาวที่เกิดในศึกฟุตบอลยูโร บางเรื่องเป็นข่าวลือ บางเรื่องคือความจริงที่โลกต้องจดจำ คุณคิดว่าเหตุการณ์ไหนแรงที่สุดในทั้งหมดนี้ แล้วมีเหตุการณ์ไหนบ้างที่คุณเคยดูกับตาตัวเอง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย